เราจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับว่า collab ที่กำลังจะมาเนี่ยมาเวลาไหนและมีอะไรบ้างที่เข้ามาใน patch นี้นั่นเองครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผมรักเกมครับ วันนี้เพื่อนๆอยู่กับเกม Summoners War นั่นเองนะครับ ก็จะมี collab ที่เข้ามานะครับ ชื่อ collab ว่า Anime Demon Slayer นั่นเองครับ เป็นอนิเมะการ์ตูนชื่อดังของทางญี่ปุ่นเลยครับ ที่ทำรายได้แบบล้นหลามเลยนะครับ ของประเทศไทยเนี่ยหรือว่าเซิร์ฟเอเชียนะครับ จะเข้ามาตอนสี่ทุ่มสามสิบนะครับ ก็ collab รอบนี้จะมีตัวละครทั้งหมด ห้า ตัวละครด้วยกันนะครับ ตามรูปภาพเลยนะครับ และก็สิ่งที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นเกาะลอยฟ้านะครับของตัว Demon Slayer นั่นเองครับ ตั้งแต่ประกาศอัปเดตนะครับจนถึงวันที่ สิบ มีนาก่อนสี่ทุ่มนั่นเองนะครับไอตัวเกาะลอยฟ้าเนี่ยจะหายไปนั่นเองครับ พบกับตัวละครอนิเมะ Demon Slayer ในหอคอยตั้งแต่วันที่ สิบห้า เป็นต้นไปครับ ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นั่นเองครับ collab จะอยู่ถึงเท่านี้นะครับ แล้วก็มีการปรับมือกับ Master X ผู้ท้าชิงสุดลึกลับแห่ง arena นั่นเองครับ ก็อาจจะมีอ่า choice ให้เลือกมากขึ้นนะครับ ในการต่อสู้หน้ากับ bot เนาะคนดูนะครับ คาดว่าน่าจะเป็น bot นะครับ ตั้งแต่วันที่อัปเดตนะครับ จนถึงวันที่ สิบ มีนาก่อนสี่ทุ่มเวลาไทยนั่นเองครับ พบกับตัวละคร collab Anime Demon Slayer ผ่านการ summoner ก็คือเพื่อนๆสามารถเปิดได้จาก scroll ปกติเพื่อนๆหามาตั้งแต่ scroll ส้ม scroll Legendary scroll ห้าดาวแท้นะครับ ก็ว่ากันไปนะ สามารถเปิดหาได้ทุกตัวเลยครับ เพิ่ม summoner เฉพาะกิจสำหรับคนที่อยากจะ summoner ไอตัว Demon Slayer ทั้งหลายนะครับ เออเพื่อนๆสามารถ boost rate มันได้ด้วยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ใครที่แบบเป็นสายเก็บ collab ต่างๆนะครับ ให้ boost นะครับ เพิ่มอีโมจิใหม่นะครับ พวกอีโมจิพวก Demon Slayer นั่นเองครับ สิ่งที่เข้ามาเนาะคนดูนะครับ เพิ่มฟังก์ชันการทดลองใช้ตัวละคร collab อ่า ใครที่อยากจะลองตัว collab ทั้งหลายเนี่ย มีให้ test ด้วยนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็เพิ่มสนามฝึกต่อสู้จำลองการต่อสู้ สาม แบบที่มีตัวละคร collab Demon Slayer ให้เล่นด้วยนะครับ ก็คือน่าจะเป็นกิจกรรมด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ คิดว่านะครับ World Arena นะครับ เพิ่มตัวละคร collab Demon Slayer เป็น monster สนับสนุนใน World Arena ใครที่ไม่มีตัว Demon Slayer เกมเอามาให้คุณเล่นใน World Arena ด้วยประเด็นโคตรบ้าเลยนะครับ เออโคตรดีเลยรอบนี้ผมว่าทำมาดีมากเลย สงครามแห่งการยึดครองนะครับ หรือว่ากิลนะครับ เพิ่มตัวละคร collab Demon Slayer มาเป็นตัวสนับสนุน เฮ้ย ดีจัง เอ้ย รอบนี้ทีมงานทำมาดีจัง แก้ไขคำอธิบาย monster บางตัวนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวเลือกแอนิเมชันห้าดาวสำหรับการให้อ่าก็คือเหมือนแก้ไฟฟ้าครับ คุณชอบแบบเก่าคุณก็ปิดไปนะฮะ ประมาณนั้นเองนะครับ ใครที่ชอบแบบใหม่ก็เปิดเป็น on ได้นะครับ สามารถไปแก้ในตั้งค่าได้นั่นเองครับ ในหัวข้อนี้นะฮะ ก็วันนี้ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องรักเกมครับ แค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะครับสำหรับการสนับสนุนต่างๆครับ ไม่ต้องมีเงินไม่ต้อง donate กดไลค์กดแชร์แค่นั้นเองครับ เป็นกำลังใจให้ผมเพียงพอแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ